สวัสดีครับ อยู่กับช่องโปแลนด์พาเลาะคือเก่าครับ เมื่อนี้ผมจะพามาซ่อมท่อน้ำแตกนะครับเนาะนี่ครับ น้ำซึ่งที่รั่วนะครับนี่ครับหุ่นหัวครับ นี่ครับ ผมจะบ่ตัดเนาะครับเนาะแต่ผมจะใส่เป็น ท่อครับท่อใส่เดียวกันรุ่นเดียวกันนี่ครับเหลือใส่นะครับเนาะตัดให้ประมาณนี้ครับ นี่ครับตัดหาผ่าครึ่งเนาะครับเนาะ จะตัดครึ่งก็ได้นะครับเนาะตัดผ่าครึ่งก็ได้ครับ แล้วก็ เอามาครอบครับ ครอบตรงที่มันรั่วนะครับเนาะแต่ถ้าให้ดีก็ต้องไปปิดน้ำก่อนครับเนาะไปปิดน้ำแล้วก็ทากาวน้ำครับ หรือจะใส่เป็นยางในรถ หรือถุงพลาสติกนิ่มๆข้างในก็ได้นะครับเนาะ อันนี้ผมจะต่อแบบบ่ต้องปิดน้ำครับ แล้วก็บ่ต้องใส่กาวนะครับเนาะนี่ครับ ตัดท่อเหลือใส่ครับมาครอบเลยครับ นี่ครับ ยาวจักประมาณ2ข้อมือหรือ3ข้อมือนะครับเนาะ นี่ครับ ครอบลงไปเลยครับ นี่ครับ จะมีความแน่นนะครับเนาะ จะมีความแน่นประมาณหนึ่งครับแล้วก็ใส่ลวดเท่านี้ครับ ลวดนะครับเนาะมัดอีกเทื่อหนึ่งครับเนาะ แล้วก็ข้อสำคัญครับต้องมีคีมนะครับเนาะ บ่เกี่ยวกับยี่ห้อนะครับเนาะยี่ห้อใดก็ได้นะครับเนาะ นี่ครับ ก็จะเอาลวดมามัดเนาะครับเนาะ2เส้น3เส้นก็ได้ครับ ครับลวดเฮ็ด ประมาณจังสี่นะครับเนาะให้เป็นห่วงอีกด้านหนึ่งครับแล้วก็ อีก2ฝั่งนึงก็จะมาพันใส่กันนะครับเนาะครับมันจะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับเนาะนี่ครับ จะอิ่วฝั่งนี้ได้แล้วก็อิ่วฝั่งนี้ได้นะครับเนาะมันจะแน่นเนาะครับเนาะ ลักษณะนี้เลยครับ ก็มัดทั้งสองทางนะครับเนาะมันจะมีความแน่นในตัวเลยครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ เสร็จแล้วครับ ติดเรียบร้อยนะครับเนาะก็จะแน่น ได้ประมาณนึงนะครับเนาะ แก้ไขเฉพาะหน้าก่อนนะครับเนาะ ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ถ้ามีกาวนะครับเนาะถ้าปิดน้ำก็จะดีครับก็จะแน่นกว่านี้ คันบ่อยู่ก็เอาลวดรัดอีกนะครับเนาะ เพื่อความแน่นนะครับเนาะ จะใส่จัก3เส้นหรือ4เส้นก็ได้ครับถ้าบ่อยู่นะครับเนาะ ลวด นี่ครับรัดเพื่อให้มันแน่นนะครับเนาะ แก้ไขเฉพาะหน้าเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี้บ่มีหยังหลายครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องโปแลนด์พาเลาะนี่นะครับขอบคุณครับ